สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องอาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพนะคะต่อจากตอนที่แล้วพวกฮาจิเมะมาถึงกิลด์นักผจญภัยสาขาหลักของราชนครในตอนที่เมินสายตาของชิซุคุและกินฮอทดอกปลอมจนหมดมันเป็นอาคารซึ่งทำให้รู้สึกถึงประวัติศาสตร์ขนาดสาขาฟูเรนยังเทียบไม่ติดทางเข้าออกนั้นเปิดอยู่และมีนักผจญภัยจำนวนมากเข้าออกกันอย่างวุ่นวายการรุกรานราชนครคงจะทำให้งานไหว้วานเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเป็นแน่หลังจากเข้าไปภายในกิลด์แล้วพวกฮาจิเมะก็ไปทางเคาน์เตอร์ขนาดมหึมาที่มีแถวมากกว่าสิบแถวแม้จะโอลหม่านไปด้วยนักผจญภัยแต่การดำเนินขั้นตอนด้วยความชำนาญยอดเยี่ยมซึ่งควรเรียกว่าสมกับที่เป็นโต๊ะประชาสัมพันธ์ของสาขาหลักก็ทำให้อัตราการหมุนเวียนเป็นไปได้อย่างรวดเร็วแถมพนักงานตรงโต๊ะประชาสัมพันธ์ยังเป็นสาวงามทุกคนอีกด้วยใช่มีคนที่น่ารักมากอยู่ด้วยแล้วก็มีคนที่น่ารักและมีคนที่สวยมากทว่าฮาจิเมะไม่ติดบ่วงนารีแบบนั้นเพราะคนรักของฮาจิเมะเป็นสาวน้อยผู้เลอโฉมที่สมบูรณ์แบบโดยมีทั้งความงามและความน่ารักในระดับที่ไม่แพ้ใครนั่นเองหญิงสาวผู้น่ารักที่จับมือฮาจิเมะเอาไว้แน่นแม้ในขณะนี้เขาจึงไม่มีทางจะถูกหญิงสาวอื่นขโมยสายตาไปได้ด้วยเหตุนั้นฮาจิเมะจึงคิดว่าอยากให้หยุดจับมือแน่นเหมือนจนกระดูกจะหักได้แล้วเพราะเขาไม่มีทางจะทิ้งยูเอะแล้วไปหลงเสน่ห์สาวอื่นได้จริงๆฮาจิเมะเมินเฉยชิซุคุที่ทำสีหน้าไร้อารมณ์อยู่ด้านข้างแล้วเดินไปจนถึงโต๊ะประชาสัมพันธ์จากนั้นจึงยื่นแผ่น status และยื่นเอกสารพิสูจน์การส่งตัวมิวไปยังเมืองเหนือน้ำทะเลเอลิเซนด้วยมารายงานงานที่ไหว้วานที่สำเร็จแล้วสาขาหลักสามารถแจ้งหัวหน้าสาขาฟูเรนอินวาได้หรือเปล่าคะงานไหว้วานเจาะจงตัวบุคคลใช่ไหมคะขออภัยด้วยค่ะแต่กรุณารอสักครู่ค่ะคำพูดของฮาจิเมะทำให้สาวที่โต๊ะประชาสัมพันธ์เอียงหัวเหมือนงุนงงเล็กน้อยไม่มีทางที่หัวหน้าสาขากิลจะให้งานไหว้วานเจาะจงตัวบุคคลกับนักผจญภัยธรรมดานี่จึงเป็นปฏิกิริยาตอบสนองซึ่งถือว่าปกติขนาดเรานักผจญภัยที่ดำเนินขั้นตอนอยู่สองข้างของฮาจิเมะในขณะนี้ก็ยังมองฮาจิเมะอย่างตกใจสาวโต๊ะประชาสัมพันธ์หยิบ status page ของฮาจิเมะขึ้นมาดูเนื้อหาแล้วสีหน้าเรียบเฉยก็เปลี่ยนเป็นหน้าตกใจเช่นเดียวกับพวกนักผจญภัยเธอเปรียบเทียบหน้าของฮาจิเมะกับ status page อยู่หลายครั้งก่อนจะลุกขึ้นอย่างเร่งรีบทะท่านนากุโมะฮาจิเมะไม่ผิดแน่ใช่ไหมคะเออตามที่ระบุไว้ใน status page นั่นแหละขออภัยด้วยค่ะแต่ช่วยมาที่ห้องรับแขกได้ไหมคะมีหนังสือแจ้งมาว่าให้พาท่านฮาจิเมะเข้าไปด้านในเมื่อมาเยือนกิลนะคะจะไปเรียก guild master มาให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะฉันแค่อยากรายงานเรื่องงานไหว้วานที่สำเร็จแล้วให้กับอินวาหัวหน้าสาขาเท่านั้นน่ะแถมจากนี้ยังมีกำหนดการต้องไปซ่อม barrier ใหญ่อีกช่วยอย่าทำให้เรื่องมันยุ่งยากไปมากกว่านี้ได้ไหม เอ๊ะแบบนั้นฉันก็เดือดร้อนจะจะไปเรียก guild master มาเดี๋ยวนี้ละค่ะกรุณารอสักครู่นะคะสาวโต๊ะประชาสัมพันธ์พูดทิ้งไว้เท่านั้นก่อนจะหายวับเข้าไปในเคาน์เตอร์ด้วยความรวดเร็วขณะถือ status page ของฮาจิเมะกับใบรับรองว่างานไหว้วานเสร็จไปด้วยฮาจิเมะทำอะไรไม่ถูกยูเอะกับชิซุคุจึงตบไหล่ฮาจิเมะที่มีท่าทางแบบนั้นเพื่อปลอบว่าเอาน่าเอาน่าฮาจิเมะรออยู่สักพักหนึ่งแต่แล้วตอนที่เริ่มจะคิดว่าขี้เกียจแล้วด้วยไม่ต้องรายงานกับอินวาแล้วก็ได้มั้งอยู่นั่นเองชายชราตาตี่ผู้มีเขาขึ้นรุงรังก็ปรากฏกายออกมาพร้อมกับสาวโต๊ะประชาสัมพันธ์เมื่อครู่นี้ฮาจิเมะมั่นใจหลังจากได้เห็นชายชราคนนั้นว่าเขาต้องเป็นประเภทคุณลุงกล้ามเบิกซึ่งจะกู่ร้องยักษ์แล้วทำให้เสื้อผ้าท่อนบนปลิวกระเด็นไปด้วยกล้ามเนื้อแน่นอนชายชราผู้มีพลังประหลาดประหลาดแบบนั้นเป็น guild master อย่างที่คาดการเอาไว้เพราะภายในกิลส่งเสียงดังจอแจเล็กน้อยตั้งแต่วินาทีที่เขาปรากฏกายแล้วเสียงดังโหวกเวกก็กระจายไปทั่วกิลเมื่อ guild master ส่งเสียงเรียกฮาจิเมะดูเหมือนว่า guild master จะมีนามว่าบาวแรปเตอร์ช่างเป็นชื่อที่ดูเหมือนจะนำพาความสูญสิ้นเผ่าพันธุ์มาเหลือเกินนี่ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอย่างที่ฮาจิเมะจินตนาการเอาไว้เป็นพิเศษเขาเพียงแค่อยากพบเพราะมีการติดต่อเรื่องของฮาจิเมะมาจากอินวาเพราะต้องเผชิญกับเหตุการณ์อะไรบางอย่างทุกครั้งที่ไปเมืองไหนสักแห่งฮาจิเมะจึงลูบอกโล่งใจว่าคราวนี้ไม่มีปัญหาทว่ามันก็ไม่ง่ายดายเช่นนั้นท่านบาวแนะนำพวกเขาให้รู้จักหน่อยได้หรือไม่ถ้าเป็นบุคคลที่ guild master ให้ความสนใจผมเองก็อยากจะรู้จักให้ได้ด้วยนะผมควรต้องทักทายโดยเฉพาะสาวๆผู้น่ารักเหล่านั้นในฐานะที่เป็นสุภาพบุรุษด้วยสิบุคคลที่เดินเข้ามาใกล้พวกฮาจิเมะพร้อมคำพูดขี้เก๊กแบบนั้นคือหนุ่มหล่อผมทองแล้วด้านหลังของเขายังมีสาวงามคอยรับใช้อยู่อีกสี่คนนักผจญภัยรอบข้างต่างก็กระซิบกระซาบกันหลังจากมองเขาดูเหมือนว่าจะชื่ออาเบลเขาเป็นนักผจญภัยขั้นสีทองและถูกเรียกด้วยสมญานามว่าดาบไวแสงบาวแนะนำว่าฮาจิเมะเป็นขั้นสีทองเช่นเดียวกับอาเบลเสียงอื้ออึงรอบข้างดังขึ้นอย่างมากจนสีหน้าของฮาจิเมะดูรำคาญมาจากก้นบึ้งของหัวใจฮาจิเมะเร่งโยเอะกับชิซุคุเพื่อพยายามจะออกจากกิลโดยเร็วแต่ความสนใจของอาเบลมุ่งตรงไปที่สองคนนั้นและดูเหมือนจะไม่คิดปล่อยให้ไปง่ายๆฮาจิเมะทำหน้าฉงนคิดว่ามันไม่รู้ว่าชิซุคุเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้กล้างั้นหรือไงอาเบลยิ้มอย่างสดชื่นระหว่างเริ่มคุยกับฮาจิเมะโดยไม่สนใจท่าทางแบบนั้นของฮาจิเมะอืมนายก็ขั้นสีทองสินะดูเหมือนยังค่อนข้างเด็กอยู่เลยใช้วิธีแบบไหนกันแน่ดูน่าจะไม่ใช่วิธีที่ซื่อตรงหรอกอ่าพอไม่ซื่อตรงเลยพูดตรงนี้ไม่ได้งั้นสิขอโทษทีนะที่วิจารณญาณไม่พออาเบลพูดจาไร้กาจด้วยรอยยิ้มที่สดใสเวลานี้ทำให้ฮาจิเมะทิ้งความคิดที่จะยุ่งกับอาเบลไปอย่างสิ้นเชิงพอคิดว่าเขาไม่มีคุณค่าพอจะยุ่งเกี่ยวด้วยเลยสักนิดยูเอะกับจิซุคุเองก็เดาความในใจของฮาจิเมะได้จึงพยายามจะออกจากกิลไปโดยเร็วเอาน่ารอเดี๋ยวสิพอไม่เห็นต้องหนีเพียงเพราะผมเป็นขั้นสีทองของแท้เลยนี่ไม่ทำอะไรรุนแรงหรอกน่า เอาเถอะเพราะนายน่าจะทนอยู่ไม่ไหวฉะนั้นจะไปก็ได้นะแต่สาวๆมารับประทานอาหารกับผมไหมล่ะจะสอนให้รู้จักขั้นสีทองของแท้เลยนะพูดเช่นนั้นแล้วอาเบลก็มายืนขวางทางเดินแววตาเต็มไปด้วยความมั่นใจราวกับคิดว่าถ้าตนเชิญชวนแล้วเราก็จะไม่มีสาวใดปฏิเสธแต่เมื่อคิดว่าเนื้อหาคำพูดของอาเบลฟังออกมาเป็นเช่นไรต่อหน้ามนุษย์สุดโกงสามคนที่ทรงพลังมากกว่าเขามากแล้วแล้วก็เป็นอะไรอื่นไปไม่ได้นอกจากคำว่าน่าตลกขบขันบาวซึ่งรู้จักตัวตนที่แท้จริงของพวกฮาจิเมะยังหันหน้าหนีนี่ยาเอกาชิหนุ่มหล่อน่าเวทนาแบบนี้มันหน้าที่เธอไม่ใช่หรอเหมือนอามาโนะกาวะเวอร์ชั่นกระจอกด้วยสิยกหน้าที่นี้ให้ผู้เชี่ยวชาญละกันใครเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรกันยะแล้วมาพูดแบบนี้กับเพื่อนสมัยเด็กของคนอื่นได้ยังไงกันโคคีไม่ได้น่าเวทนาขนาดนี้สักหน่อยน่าจะใช่แน่ๆจะว่าไปนี่มันเกินกว่าคำว่าน่าเวทนาและน่าสมเพชแล้วไม่ใช่หรอชิซูคุพูดแรงกว่าที่คิดแต่ก็เห็นด้วยอย่างแรงทั้งสามคนพูดแบบนั้นขณะเมินและเดินผ่านด้านข้างของอาเบลไปด้วยความธรรมชาติสุดๆสีหน้าของอาเบลบึ้งตึงขึ้นสงสัยว่าคงจะไม่เคยเจอการกระทำแบบเขาไปทีตั้งแต่กลายเป็นขั้นสีทองหญิงสาวผู้ตามรับใช้ก็จ้องเขม็งไปทางพวกยูเอะด้วยสายตาทะมึงทึงเช่นกันฮาจิเมะคิดว่าต้องเกิดการปะทะกันอย่างที่คิดเอาไว้งั้นสิแล้วอาจทุกคนรวมทั้ง guild master ซึ่งยิ้มอย่างสนุกสนานอยู่ด้านข้างเคาน์เตอร์จนกระเด็นขณะที่เขาเริ่มคิดเรื่องอันตรายแบบนั้นอยู่เสียงห้าวแต่เหมือนผู้หญิงก็ส่งเสียงทักพวกฮาจิเมะขึ้นมาแบบกระทันหันอ้าวคนที่อยู่ตรงนั้นคือคุณฮาจิเมะกับคุณหนูยูเอะไม่ใช่หรอเสียงนั้นทำให้ฮาจิเมะรู้สึกหนาวสั่นครั่นเนื้อครั่นตัวอย่างบอกไม่ถูกจนเขาถึงกับเอามือจับดอนเนอร์เพื่อเตรียมตั้งท่าในทันใดแล้วเมื่อพวกฮาจิเมะหันไปมองอ่ะอะไรกันไอสัตว์ประหลาดตัวนี้ใครเป็นสัตว์ประหลาดที่ควรเลี่ยงการมองตรงอธิบายได้ยากและจะฟั่นเฟืองแน่นอนเมื่อได้พบเห็นกันหาก้อนกล้ามเนื้อที่มีตามองอาเบลซึ่งเผลอตะโกนออกมาหน้าเข้มดุจดังภาพสไตล์เกคิกะภาพการ์ตูนที่มีความซีเรียสจริงจังความสูงเกือบสองเมตรและกรอบกล้ามเนื้อซึ่งปกคลุมทั่วร่างกายแต่กับผูกผมสีแดงเป็นทรงแก่สองข้างและมัดด้วยโบแสนน่ารักสุดท้ายก็ชุดซึ่งเรียกว่าชุดเดรสแบบยูกาตะทั้งยังมีจีบติดอยู่มากมายช่างผิวเหลือเกินและมีการเผยขาที่ล่ำหนาใหญ่ออกมาให้เห็นอย่างสวยงามอีกด้วยฮาจิเมะคิดไปชั่วแวบหนึ่งว่าเป็นสัตว์ประหลาดนามว่าคริสตาเบลซึ่งทำรังอยู่ในร้านเสื้อผ้าของเมืองบรูคแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นคนละคนกันตราบใดที่มันไม่ได้มีความสามารถในการอำพรางตัวอย่าอย่าเข้ามาใกล้นะคิดว่าผมเป็นใครกันผมเป็นนักผจญภัยขั้นสีทองชื่ออาเบลดาบไวแสงนะถ้าเข้ามาใกล้มากกว่าตรงนั้นแล้วก็จะเชือดทิ้งซะตรงนี้เลยโหดร้ายจังเลยนะพบหน้ากันครั้งแรกแต่จู่ๆกับเรียกสัตว์ประหลาดแถมยังจะฆ่ากันอีกถึงจะเป็นขั้นสีทองเหมือนกันแต่แตกต่างกับผู้จัดการร้านมากทีเดียวเลยนะ แต่น่าน่ะตรงสเปคเลยนะจ๊ะอาเบลถูกไล่ต้อนอยู่ในขณะที่พวกฮาจิเมะตัวแข็งทื่อเพราะถูกกระเทยซึ่งทำให้นึกเรียกชื่อคริสตาเบลไม่สิเขาหรือเธอเพียงแค่อยู่ตรงนั้นแต่แค่ได้มองก็ทำให้ระดับสติสัมปชัญญะของอาเบลถูกกัดกร่อนไปเรื่อยๆแล้วแม้ว่าเขาหรือเธอจะทำสีหน้าละอาและมองอาเบลที่เผลอส่งเสียงกรีดร้องขึ้นมาแต่ดูเหมือนว่าหน้าตาของอาเบลจะถูกสเปคจนค่อยๆเดินเข้าไปใกล้มากขึ้นเรื่อยๆแววตาส่องประกายดังสัตว์ร้ายแถมยังทำกระทั่งเลียริมฝีปากแผลบอีกด้วยบอกว่าอย่าเข้ามาใกล้ไงเล่าไอ้สัตว์ประหลาดอาเบลทนความหวาดกลัวต่อสิ่งลึกลับไม่ไหวจนชักดาบออกมาในที่สุดไม่ว่าอย่างไรก็เป็นการโจมตีจากนักผจญภัยขั้นสีทองทุกคนคิดว่าชีวิตของกระเทยจะตกอยู่ในอันตรายแต่ความจริงกลับผิดความคาดหมายแบบปกติกระเทยที่ประชิดตัวเข้าไปหาอาเบลภายในชั่วพริบตาด้วยความเร็วซึ่งทำให้เกิดภาพติดตานั้นในมือข้างหนึ่งปัดดาบของอาเบลแล้วเข้าปลุกปล้ำต่อสู้ทั้งอย่างนั้นเรียกอีกอย่างว่าท่าซาบะโอริเป็นการเอาแขนโอบรอบกระชากและทิ้งน้ำหนักลงจากด้านบนให้เข่าของคู่ต่อสู้ติดกับพื้นเสียงเปี้ยดังออกมาจากร่างกายของอาเบลแม้ว่าเขาจะอาละวาดพยายามจะหนีอย่างสุดชีวิตแต่ไม่รู้ทำไมถึงไม่สามารถหลุดจากพันธนาการกล้ามเนื้อได้และเวลาโศกนาฏกรรมของอาเบลก็เริ่มขึ้นในขณะที่กำลังตะเกียกตะกายอยู่เด็กไม่ดีจะต้องโดนลงโทษนะจ๊ะหยุดสิอย่าตัวของอาเบลกระตุกงึกงึกหลังจากนั้นสักพักหนึ่งดาบจากมือของเขาก็ร่วงหล่นลงสู่พื้นจนเกิดเสียงเคล้งสภาพนั้นเปรียบประหนึ่งดอกไม้หนึ่งดอกที่โดนหักอย่างใดอย่างนั้นสาวๆผู้รับใช้อาเบลทำหน้าซีดเซียวอย่างพร้อมๆเพรียงกันก่อนจะหนีออกจากกิลไปด้วยความเร็วสูงสุดสิ่งที่เหลือไว้มีเพียงกิลอันเต็มไปด้วยความเงียบสงัดและร่างของอาเบลซึ่งถูกปล่อยให้ล้มฟุบอยู่กับพื้นในท้ายที่สุดไม่ว่าจะมองอย่างไรก็เห็นเป็นแค่ผู้เสียหายน่าเวทนาที่เจอกับนักเลงโตทว่าตรงนั้นคงควรจะเรียกว่าสมกับที่เป็นนักผจญภัยขั้นสีทองเขาใช้สติที่ยังเหลืออยู่เล็กน้อยจ้องเขม็งไปทางกระเทยแต่เขากลับห่อเหี่ยวไปทันทีที่กระเทยเดินเข้ามาใกล้แล้วสายตานั้นก็มองไปทางฮาจิเมะแทนน่ะนี่นายเป็นขั้นสีทองเหมือนกันใช่ไหมล่ะถ้างั้นก็ช่วยผมสิถึงจะได้มาด้วยความทุจริตหรือวิธีอะไรสักอย่างแต่ผมจะช่วยแนะนำให้เองคนอย่างนายจะมีประโยชน์ต่อดาบไวแสงคนนี้เป็นเกียรติมากใช่ไหมเล่าเฮ้ยทำอะไรสักอย่างกับสัตว์ประหลาดนี่เร็วเข้าสิไอ้งั่งฮาจิเมะมองด้วยสายตาสมเพชเกินกว่าคำว่าระอากับความน่าเวทนาของอาเบลและคิดว่าไม่เข้าใจเพราะทั้งๆที่อยากให้ช่วยแต่กลับพูดจาเหยียดหยามในขณะเดียวกันก็ไปตามองไปทางบาวคิดว่าคนแบบนี้นะเป็นขั้นสีทองจบแล้วละมั้งสำหรับนักผจญภัยในโลกนี้บาวส่ายหน้าเหมือนปฏิเสธอะไรบางอย่างไม่แน่ใจว่าอาจจะมีปัญหาหลายๆอย่างสำหรับเรื่องที่อาเบลเป็นขั้นสีทองก็ได้คนที่ก้าวออกมาต่อหน้าอาเบลซึ่งพ่นคำด่าทอออกมาจนทนฟังไม่ได้นั้นไม่ใช่กระเทยแต่เป็นยูเอเรื่องนั้นดันทำให้อาเบลเข้าใจผิดอ่าคิดจะช่วยใช่หรือไม่งั้นคืนนี้ผมจะให้เวลากับเธอ หุบปากทั้งฮาจิเมะกับชิซุคุรู้ดีว่าในคำพูดของยูเอะมีความโกรธเกรี้ยวอยู่ดูเหมือนว่าเธอจะหงุดหงิดขึ้นมาเล็กน้อยกับถ้อยคำอันก้าวร้าวหยาบคายต่อฮาจิเมะยูเอะขัดคำพูดของอาเบลก่อนจะทำให้ลูกบอลสีดำปรากฏขึ้นมาหมุนวนอยู่รอบมือขวาที่ยื่นขึ้นไปด้านบนไปเกิดใหม่ซะไอ้ปิ๊บเอ๊ะเดี๋ยวสิอย่าวันนี้เป็นวันที่ชายหนุ่มหายไปจากโลกนี้อีกหนึ่งคนและกำเนิดใหม่มาเป็นกระเทยยูเอะเดินกลับไปข้างฮาจิเมะหลังจากบทขยี้สัญลักษณ์ของผู้ชายด้วยสีหน้าพึงพอใจและก็ขอจบตอนที่ ยี่สิบหก เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ